สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน วันนี้เป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่งเช่นกัน วันที่ผม ได้พบว่ามันมีความสำคัญเกิดขึ้น คือเป็นวันที่มี ความเข้มข้นของพลังงานจักรวาลสูงที่สุด วันหนึ่งในรอบปี ซึ่งเป็นความเชื่อของพวกตะวันตกพวกนักจิตวิญญาณพวกคนที่ค้นคว้าในเรื่องของพลังงานจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นเกรทบาเดนหรือใครที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกกูรูทางด้านจิตวิญญาณ ทั้งหลายก็เชื่อกันว่าวันที่มิติเปิดคือวันที่จิตของเราสงบมีความสุข มีสติและพร้อมที่จะรับพลัง พร้อมที่จะ เข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้ร่วมกัน ด้วยความอ่อนโยนด้วยความ ละเอียดอ่อน ผมได้ยินเสียงแมลงเสียง จักจั่นเลไลเสียงป่า ที่มันอยู่รอบๆตัวผม ความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณ ที่ทรงพลังที่ผมบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ที่มีวาระ พิเศษ เกิดขึ้นพร้อมกัน วาระแรกก็คือวันที่นัก จิตวิญญาณหรือผู้ค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์พลังงานหรือจิต สัมผัส ในมิติต่างๆก็มักจะถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีพลังงานของการเชื่อมต่อสูง เราจะรู้สึกได้ว่า พลังงานกำลังเชื่อมต่อไปที่ หัวใจและจิตวิญญาณของพวกเรา เพียงแค่เราหายใจเข้าลึกๆมีสติอยู่กับลมหายใจ มีความรู้สึกตัว มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีความรับรู้ของหัวใจ ที่ทรงพลัง ในประการที่สองคือวันนี้คล้ายวันประสูติของ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร บรมมหาโพธิสัตว์หรือที่ ชาวจีน ถือว่าเป็นวันพระโพธิสัตว์กวนอิม ปีนี้ก็คือตรงกับวันเสาร์แรม 4 ค่ำวันเสาร์แรมขึ้น4ค่ำเดือน19ค่ำ เดือน4วันที่21มีนาคม2022ปีขาน พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรใน คติมหายาน ก็คือพระโพธิสัตว์องค์เดียวกับ พระโพธิสัตว์กวนอิมในมหายานของจีน แต่ความสำคัญของพระองค์ คือความปรารถนาอันแน่วแน่ที่จะปลดเปลื้องภัย ทุกภัย ให้กับมวลมนุษย์ ทรงบำเพ็ญกระแสธรรมอันยิ่งใหญ่ จนทำให้ผมพวกเราหลายคนใน องค์กรของ The Master Coach Academy ได้ร่วมกันสร้างพระอวโลกิเตศวรบรมมหาโพธิสัตว์ปาง Infinity เป็นปาง ที่ 85 หรือปางที่เพิ่งเกิดใหม่เพราะว่าพระอวโลกิเตศวรนั้น มี อวตารปางของท่านทั้งหมด 84 ปางจากปางที่เราสร้างขึ้นน้อมจิตถวาย สร้างน้อมถวาย ต่อองค์อวโลกิเตศวรหรือจิตแห่งพุทธะ ตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนเกิดเหตุการณ์โควิด จนเสร็จสิ้นเมื่อปีที่ผ่านมา คือปี 2021 เป็นพระอวโลกิเตศวร ที่ ไม่เคยมีมาก่อนในโลกคือเป็นปางใหม่ปางที่ 85 ปาง Infinity และคำว่า Infinity นี่ก็เป็น สภาวะที่เราสัมผัสกับ message ของจักรวาล เป็นคำ พูดที่มันมาก่อนที่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเจ้าของ Facebook จะ rebrand ตัวเอง rebrand Facebook กลายเป็น Metaverse แล้วสัญลักษณ์ของ Metaverse ที่เป็นการ rebrand Facebook ทั้งหมดคือสัญลักษณ์ของ Infinity ดังนั้นกระบวนการของการเชื่อมต่อจึงเป็นการ confirm ทั้งในสภาวะของโลกใหม่ ที่ เขามองเห็นว่าการเข้าสู่ชีวิตที่มันไม่มีที่สิ้นสุดที่เต็มไปด้วย ความมหัศจรรย์เนี่ยมันเป็น Metaverse เขาถึงใช้ โลโก้ที่เป็นสัญลักษณ์ของเลข8ที่เป็น Infinity เนี่ยเราหลับตานึกถึงเลข8ที่เป็น Infinity เราก็จะรู้สึกถึงพลังงาน ของจิตที่พวกเราน้อมกันเป็นเจ้าภาพเพื่อถวาย นะ ถวายพระอวโลกิเตศวรองค์เนี้ย นะที่เราสร้างขึ้นเป็นปางแรกของโลกนะองค์ที่80ปางที่85เป็นองค์ที่1ของโลก ให้พวกเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพตั้งจิตอธิษฐานในวันประสูติของ องค์มหาโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรเป็นความเชื่อของมหายานและเป็นความเชื่อของผมด้วยว่า พระองค์มีมหากรุณาธิคุณมีพระมหากรุณาธิคุณมีพระ <coughs> ปัญญาธิคุณมีพระบริสุทธิคุณ ที่น้อมนำพระพุทธเจ้าอยู่บน กระแสจิตของพระอวโลกิเตศวรตลอด เราขอถวายปางที่85นี้ให้เราเห็นตัวเองกำลังน้อมถวาย พระอวโลกิเตศวรปางที่85ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนองค์ที่1ของโลก ให้กับพระองค์ท่านเพื่อไปแผ่กระแสให้กับจักรวาล ให้กับมวลมนุษย์ถวายเป็นพุทธบูชาในวันเกิดในวันประสูติการขององค์มหาโพธิสัตว์ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่ผมได้กล่าวทั้งหมดนี้ผมก็เพิ่งรับรู้พร้อมๆกับพวกเราในขณะนี้ว่าเป็นที่มาของเหตุปัจจัยที่สำคัญในประการที่2นั่นจะเป็นเรื่องออกจากเป็นเรื่องของตัวเองคือความปรารถนาที่จะน้อมจิตสร้างพระอวโลกิเตศวรกับพวกเรา ชาว The Master Coach Academy ซึ่งวันนี้พวกเราที่น้อมถวายพร้อมกับผมตอนนี้ เห็นตัวเองกำลังก้มกราบ แล้วยก พระพุทธรูปพระประติมากรรม นะ ที่เราสร้างเป็นองค์แรกของโลกเนี่ยถวายต่อพระอวโลกิเตศวรน้อมถวาย ในวันเกิดของท่านในวันประสูติของท่าน ถ้าเรา ลองฝึกกระบวนการนี้ ด้วยกันดู กระบวนการที่เราจะต้องละลายตัวตนละลายอีโก้ละลายพฤติกรรม ละลายความ เป็นตัวเราให้ลดลงด้วยการน้อมถวายพระอวโลกิเตศวรซึ่งผมได้ ร่วมกับพวกเราสร้างขึ้น ออกแบบแล้วก็สร้างจนสำเร็จแล้ว เป็นองค์แรกของโลกแล้วก็จากนี้ก็เราก็จะเอาบล็อกที่เราสร้างให้กับพวกเราที่ใครสนใจจะไปสร้างต่อก็เอาไปใครอยากดูรูปแบบ ก็มีอยู่ใน The Master Coach Academy ที่เป็น Facebook นะหรือแฟนเพจซึ่งพวกเราเข้ามาในรายการนี้ละ ใน Facebook ช่องนี้ละมีอยู่แล้วให้เราเห็น ในหน้าแรกของ Facebook เลย เมื่อเราน้อมจิตและถวายพระอวโลกิเตศวรนี้ด้วยความปรารถนาที่จะ ให้ปาง infinity นี้ถ้าเป็นสัญลักษณ์ของทางโลกวิญญาณหรือทางจิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึกหรือทางวิทยาศาสตร์พลังงานวิทยาศาสตร์ควอนตัม ก็น้อมขอให้ infinity ที่เราสร้างขึ้นพอเราก็สร้าง infinity แล้วก่อนที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กจะเปลี่ยน rebrand อย่างที่ผมบอกอะ ถึงปีหนึ่งนะแต่ตอนนั้นอะ มันเข้ามาในกระแสว่ามันต้องเป็นปาง infinity เท่านั้น นะแล้วอยู่ๆมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็มา rebrand Facebook ใหม่เป็น Metaverse ซึ่งมีโลโก้คือ Infinity มันเป็นการ confirm รหัสบางอย่างถ้าเราพูดในเชิงคณิตศาสตร์ในเชิงพลังงาน ในเชิงของ จิตใต้สำนึกก็ได้ว่ามันเกิดการ reboot เกิดขึ้น หมู่บ้านที่ผมอยู่ที่พวกเรากำลังได้ยินเสียงแมลงและหิ่งห้อย ไม่ใช่หิ่งห้อยแมลงและจักจั่นจิ้งหรีด เลไล หมู่บ้านนี้ชื่อ Riverdale Park เราเข้าไปดูใน Google หรือว่าใน YouTube หรือใน Facebook ได้ ก็จะเห็นว่าหมู่บ้านนี้สัญลักษณ์ของหมู่บ้านก็คือ Infinity เหมือนกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้แต่แรก เพิ่งมารู้ตอนหลังเนี่ยเพราะว่าพอดูโลโก้ปุ๊บนี่มัน Infinity นี่ ก็เลย confirm เลยว่า มันเป็นรหัสที่เกิดขึ้นกับการ ปฏิบัติทางจิต เราเอาสถิติเอาความแยบคายของการเรียนรู้ มาเสกชีวิตกันชั่วพริบตา สิ่งแรกที่เราร่วมกันทำเมื่อสักครู่นี้คือน้อมถวายพระอวโลกิเตศวรซึ่งปัจจุบัน ประดิษฐานอยู่ที่สถาบัน The Master Coach Academy พวกเราสามารถมาดูของจริงได้หรือใครที่ปรารถนาจะนำบล็อกไปสร้างถวาย วัดวาอารามที่เป็นวัดมหายานหรือการ น้อมจิตกระแสแผ่กระแสไปให้ไพศาลทั่วโลกล่า ก็สามารถที่จะมาดูของจริงมาดู องค์แรกที่เรานั้น สร้างขึ้นแล้วตอนนี้เราก็ลองตั้งจิตอีกครั้งหนึ่งนะ บางท่านเพิ่งเข้ามาก็จะได้มีโอกาสว่าเรากำลัง นำจิตของเรานะ ในวันประสูติวันนี้ คล้ายวันประสูติของพระอวโลกิเตศวรผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าก็เพิ่งมารู้เมื่อกี้เนี่ย คำว่ารู้เมื่อกี้ก็คือรู้เมื่อเข้ามาในรายการแล้วว่า มันคงถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องน้อมถวายพระอวโลกิเตศวร ที่เราสร้างขึ้นให้กับพระองค์ท่านอย่างเป็นทางการ คำว่าเป็นทางการคือผมไม่ได้สร้างคนเดียว มีพวกเราร่วมกันสร้าง ร่วมกันออกแบบร่วมกัน ทำบุญร่วมกันผู้มีจิตวิญญาณเดียวกัน นั้นก็ขอให้แผ่ไพศาลไปยังพวกเราทุกคนในวันนี้ในลมหายใจนี้ ในขณะจิตนี้ ก็เลยกลายเป็นกระแสที่อยู่ๆก็ได้มาน้อมถวาย น้อมถวาย พระอวโลกิเตศวรปาง มหาจักรพรรดิใช่ปางนี้คือปางมหาจักรพรรดิ สัญลักษณ์ของปางนี้คือ infinity นะชัดเจนเลยพวกเราที่มาใหม่ก็ไปดูที่ Facebook นะ หน้าแรกเลยคือรูปแรกเลยก็จะเป็นรูปของพระองค์ท่านเลยนะสามารถเห็นได้เลยตอนนี้ เพราะเรา <coughs> เชื่อมกระแสของเราทำจิตให้มันมีความเบิกบานทำจิตให้มัน ผ่องแผ้ว แล้วเราก็ถวายให้กับพระองค์ท่านด้วยใจที่บริสุทธิ์ ด้วยความนอบน้อมอย่างแท้จริง ด้วยความนอบน้อมด้วยวิญญาณเหมือนเรากำลังนอบน้อมกับพระผู้เป็นเจ้าเหมือนเรากำลังนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า เราก็นอบน้อมต่อพระอวโลกิเตศวรเป็นวันประสูติเป็นวันที่เราจะใช้ความรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเรากำลังเชื่อมกับพลังงาน ของจักรวาล ที่เราเรียกจักรวาลว่าพระอวโลกิเตศวรบรมมหาโพธิสัตว์ ที่จะได้ขจัดปัดเป่าที่จะได้สร้างกระแสธรรมกระแสจิต ที่เป็นศีลสมาธิปัญญาให้เกิดขึ้นที่เราจะได้น้อมนำสูงสุดไปยังองค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้า โดยตรง ดังนั้นเมื่อเราน้อมกับพระอวโลกิเตศวรก็เท่ากับเราน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง เหตุก็เพราะว่าพระองค์มีปณิธานที่แรงกล้า ก็คือมีความปรารถนา ที่จะดำรงอยู่เป็นมหาโพธิสัตว์จนถึงที่สุดไม่เหลือวิญญาณดวงใดให้โปรดอีกแล้วพระองค์ถึงจะเข้าบรรลุถึงนิพพานเป็นพระพุทธเจ้า ดังนั้นด้วยความปรารถนาอันแน่วแน่ด้วยความปรารถนาอันนอบน้อมนี่ เราทุกคนจึงต้องน้อมจิตกัน เหมือนเรากำลังน้อมจิตรับพระคุณของพ่อแม่ ผมเชื่อว่าถ้าพูดว่าคำว่าพ่อแม่เนี่ยพวกเราหลายคนจะรู้สึก ถึงความรักถึงความผูกพันถึงความ ลึกซึ้ง ถึงหัวใจที่มัน บริสุทธิ์ ถ้าเราเข้าไปถึงความรู้สึกนี้ได้เนี่ยเรากำลังเสกชีวิตของเราชั่วพริบตา เสกให้ชีวิตของเรามีสติปัญญาเสกให้จิตของเรามีพลังอำนาจ เสกให้พลังงานของจิตของเรามีความตื่นรู้เบิกบานเสกให้จิตดวงนี้มันเต็มไปด้วยสนามพลังแห่งความเป็น infinity Infinity คือมันเต็มไปด้วยพลังของความสมบูรณ์แบบ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมปางนี้เราถึง ได้สร้างขึ้นมาแล้วใช้ และน้อมจิตแล้วก็ได้คำว่า infinity ลงมาแล้วเราก็เลยใช้ปางนี้ว่าความ นะพระอวโลกิเตศวรปาง infinity หรือปางมหาจักรพรรดิ เพราะว่า รูปทรงของท่านข้างหลังนี่เป็นเลข infinity เลยซึ่งการทำแบบ infinity เนี่ยต้องใช้งานประติมากรรมที่ละเอียดมาก กล่าวในที่สุดก็คือวันนี้เรากำลังเข้าสู่การน้อมจิต น้อมจิตไปยังพระคุณของพระพุทธเจ้าพระผู้เป็นเจ้า หรือสิ่งที่พวกเราแต่ละคน เคารพสูงสุด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ส่วนผมที่จะน้อมจิตสู่พระอวโลกิเตศวรอย่างสูงสุด ด้วยเหตุผลดังกล่าวมาแล้วข้างต้น และที่สำคัญเป็นการ confirm กับผมตัวเองว่า ผมได้เข้าถึงกระบวนการนี้โดยไม่รู้ตัวโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยไม่ได้มีความรู้ล่วงหน้ามาก่อน มันรู้ในขณะที่ คือรู้พร้อมๆกับเรา รู้พร้อมๆกับพวกเราทุกคนคือตอนที่ผมพูดผมถึงได้รู้ว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่จะน้อมจิต กับพวกเราทุกคนให้เข้ามาทำภารกิจนี้ร่วมกัน ภารกิจที่จะทำให้จิตวิญญาณของเรามันตื่นรู้เบิกบานมันเป็นภารกิจของการสำนึกรู้ในพระคุณ สำนึกรู้ใน ศีลสมาธิปัญญาสำนึกรู้ในจิตอันประภัสสรจิตบริสุทธิ์ ในการชำระล้างตัวเองท่ามกลางธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์สงบ ที่ตื่นรู้เบิกบาน ที่มีชีวิตชีวา ความ รู้สึก ที่เราสัมผัสกับหัวใจของเรา ของหัวใจและจิตดวงนี้นะลูก มันคือพลังงาน มันคือพลังงานชีวิต ที่พวกเราทุกคนจะต้องเข้าถึง โปรแกรมพิเศษนี้ โปรแกรมแห่งการเสกจิตชั่วพริบตา ที่เริ่มต้นจากการน้อมคุณแห่งพระอวโลกิเตศวรในวันประสูติของพระองค์ท่าน และน้อมจิต ในการ ถวายพระอวโลกิเตศวรที่เราสร้างขึ้นให้กับพระองค์ท่านด้วย มือของพวกเราด้วยจิตของพวกเราด้วยวิญญาณของพวกเรา ด้วยความรู้สึกของพวกเราด้วยกระแสธารแห่งจิตที่มันกำลังบริสุทธิ์ของพวกเรา นี่แหละคือการเปิดรหัส ของการตื่นรู้ของชีวิต มันเป็นการเปิดรหัสของการตื่นรู้ของชีวิต ด้วยการเข้าสู่จิตสำนึกตามธรรมชาติ ด้วยการเข้าสู่ความตื่นรู้เบิกบาน ผม ลุกขึ้นมาเอาน้ำดื่ม เพราะเราจะสัมผัสกับพลังงาน ที่มันกำลังสั่นสะเทือนที่มันกำลัง confirm ตัวเราเองไม่ว่าพวกเรา นะท่านหนึ่งที่ได้ไปเดิน ออกกำลังกายที่สวนลุมพินีเดินเข้าไป ที่ต้นไม้ใหญ่โดยบังเอิญแล้วก็ไปเจอรูปปั้นพระแม่กวนอิมประทับอยู่ ที่ต้นไม้ใหญ่ ในวันนี้ ทุกอย่างมันเป็นการ confirm รหัสของจิต นี่เราจะ รู้สึกกับสิ่งที่เรา ปรารถนาหรือสิ่งที่มันมีคุณค่า แก่นสารทางจิตวิญญาณหรือเป็นการกระบวนการของการตื่นรู้ของชีวิต เมื่อเราเข้าใจรหัส ของจักรวาล เราก็เหมือนกำลังเดินชมเพลิดเพลินอยู่ในสวนดอกไม้ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ เรากำลังได้ลิ้ม รสชาติของผลไม้ในสวนผลไม้ด้วยเช่นเดียวกัน ทุกอย่างที่เรากำลังเข้าไปรู้สึกในแบบของการโปรแกรมจิต คือพลังงาน พลังงานนี้มันซาบซ่านออกจากหัวใจของ ผม พลังงานที่มันไหลซาบซ่าน อยู่ในดวงวิญญาณของพ่อ ซึ่งเราอาจจะสมมุติขึ้นมาว่ามันคือความ ห่วงใยที่จักรวาลมีต่อโลก พลังงานของความมีสติ สัมปชัญญะ ก็ยิ่งทำให้เราตระหนักรู้ถึงจิตวิญญาณของเรา อย่างแท้จริง จิตวิญญาณที่เรามีความปรารถนา ที่จะรู้สึกกับพลังงานชีวิต ความปรารถนาที่จะเข้าถึงหัวใจของเรานะลูก ความปรารถนาที่เราจะเข้าใจแก่นของชีวิต เหมือนที่พวกเราได้มาเจอกับผมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาใน การจุดจิตพิเศษ เต็มร้อย ผมก็รู้สึกเหมือนรู้จักกับพวกเราเกือบทุกคน ไม่ใช่รู้จักเหมือน ลักษณะว่าเพิ่งเจอแต่เป็นรู้จักเหมือนรู้จักกันมาก่อน หลายคนก็มีความเกี่ยวข้องกันในความผูกพันทางจิตในกระบวนการของความเป็น พี่น้องเป็นพ่อแม่เป็นคนที่ใกล้ชิดกัน แต่พอเรามีสติแล้วตื่นรู้เราจะเห็นถึงความรู้สึกที่รู้สึกดีต่อกันเท่านั้นเอง มันก็เลยกลายเป็นพลังงาน ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักหัวใจที่บริสุทธิ์ หัวใจที่ซาบซึ้ง ซาบซ่านไปทั่วทั้งเซลล์ ไปทั่วทั้งอนุภาค ให้เราหายใจเข้าไปลึกๆพร้อมๆกัน